สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับคุณครูในวิชาสังคมศึกษานะครับของนักเรียนชั้นป ห้า นะครับวันนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายใน หน่วยการเรียนรู้ที่สามนะครับก็คือ แบบทดสอบท้ายหน่วยนะครับเป็นแบบพัฒนาทักษะในการ ทำนะครับเป็นข้อสอบนะครับแบบ ปรนัยมีทั้งหมดสิบข้อนะครับ เหมือนเดิมนะครับข้างบนก็เขียน วันที่ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ กลางหน้ากระดาษนะครับแบบทดสอบที่สามนะครับมีทั้งหมดสิบข้อ เขียนลงมาเป็นข้อๆนะครับโดยให้เขียนโจทย์นะครับเขียนโจทย์ให้เรียบร้อยเสร็จแล้ว คำตอบหรือช้อยจะมีทั้งหมดสี่ข้อนะครับให้เลือก เพียงหนึ่งข้อนะครับเหมือนเดิมนะขีดเส้นใต้ให้ตรงนะครับเดี๋ยวครูจะ ไปทีละข้อนะครับถ้านักเรียนไม่ทันข้อไหนนะก็สามารถที่จะ กดหยุดได้นะครับตรงเนื้อหาถ้าเรียนจำไม่ได้ก็กลับไปดูเรื่องที่ครูสอนที่ผ่านมานะครับในช่อง YouTube ของครูนะครับคือ อช่อง พัชรพลนะครับสะเภาคำนะครับเรียนสามารถไปดูเนื้อหาของป ห้า ได้ย้อนหลังนะครับแล้วก็เอามาทำแบบทดสอบตรงนี้ได้นะครับเอาต่อไปข้อที่สองนะครับ ไม่ทันสามารถกดหยุดได้นะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ ไม่ทันกดหยุดได้เนาะ ต่อไปข้อที่สี่นะครับ ต่อไปข้อที่ห้า ต่อไปข้อที่หก ต่อไปข้อที่เจ็ดนะครับ ต่อไปข้อที่แปด อ่าต่อไปข้อที่เก้า อ่าแล้วข้อสุดท้ายนะครับข้อที่สิบ อ่าเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วตรวจดูความเรียบร้อยนะครับความถูกต้องนะขีดเส้นตรงหรือยังนะครับข้อไหนไม่แน่ใจก็ให้ไปหาคำตอบให้ถูกต้องที่สุดนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในคาบต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ